สวัสดีครับนะวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวทุ่งทานตะวันนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับฝนฟ้าอากาศเป็นยังไงนะครับ เราไม่รู้เลยเพราะว่ามันเป็นทางผ่านนะครับ ที่เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับผมก็ เราไปกันเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับเราก็มาถึงนะครับทุ่งทานตะวันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีดอกไม้กำลังบานเลยนะครับ นี่นะครับมันมีหลายชุดมากเลยนะครับ ใครที่จะมาอันนี้มันจะโตในช่วงไหนนะพี่ ที่จะบานเป็นดอก
สิบห้าไปแล้วค่ะ
สิบห้า
สิบห้าไปแล้ววันที่สิบห้าเดือนเดือนหน้า
สิบห้าธันวาค่ะ
ธันวา
ก็คือ ประมาณกลางเดือนธันวา
ใช่ครับใช่
มันจะบานแบบนี้อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่อีกรอบหนึ่งแต่แปลงนี้จะสวยแปลงนี้สวยหนัก
อ่า ครับผม ครับผมเนี่ยใครที่มีแผนที่จะมาช่วงปีใหม่นะครับ ก็ มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวชุดนี้บานเสร็จปุ๊บมันจะมีชุดนู้นต่อนะครับ ที่เขากำลัง ปลูกขึ้นมาใหม่นะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาทัวร์นะครับ ทุ่งทานตะวันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่า จะสวยและก็อลังการขนาดไหนนะครับ ทุกคน ถ้ามาตอนช่วงที่แดดกำลังจ้าเนี่ยบอกเลยนะ มันจะสวยมากๆเลย แต่ว่าวันนี้นะครับ ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับ ก็ตอนที่เรากำลังเดินทางมาเนี่ย ฝนก็ตกด้วยนะครับ แดดก็ไม่มีนะครับผมก็เอาเป็นว่าเอาบรรยากาศประมาณนี้ให้พวกเราได้ชมดูกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาเดินชมทั่วๆเลยนะครับ ก็ มันบานแล้วก็ดู สวยมากๆเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามานะครับ แล้วก็ สัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ทุกคนที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ใครที่ผ่านหรือว่าตั้งใจที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ในช่วงเดือน ธันวาเนี่ยก็สามารถมาได้นะครับ แล้วก็เห็นพี่เขาบอกว่าคนที่ชอบในสายแคมปิ้งนะครับ ก็สามารถที่จะมาตั้งเต็นท์นะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศตอนเช้าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่านะครับไปไปดูเลยนะครับผม นี่นะฮะ มีซุ้มมีอะไรนี่ให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับทุกคน
เอาไปได้เลย ดวงใจเราเอาไปเลยไม่เคยจะยอมให้ใคร เธอคนเดียวเธอคนเดียวคนไหนคนอื่นไม่มี เป็นเพราะรู้ว่าเธอจริงใจไม่เคยมีใครอย่างนี้ เอาไปเลยดวงใจเราเอาไปเลย ให้ไปเลย